ใครอะคะ ใครสั่งอะขึ้นไปนั่งแป้นแลนอย่างนี้คือ ใครสั่ง ใครสั่งพาเพลิน ป้าเขาไม่ได้สั่งเลยแป้นแลนขึ้นไปนั่งแป้นแลน โอ้นั่งนานด้วยนะ ทำไมอะ ดูตัวดิ ตัว มันสบายหรือยังไง ฮะ พาเพลินมันสบายหรือยังไง อ่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้ลืมกดกันสั่น สบายค่ะเพลินสบาย ดูซิเนี่ยแล้วคือป้าก็ไม่นั่งอยู่นานแล้วนะป้าไม่ไหวแล้วนะอ่ะสวัสดีค่ะได้ปะ ไม่ได้ค่ะมันยั้งอยู่ มองทำไมอ่ะแม่ไม่มีอะไรให้หรอกแม่แค่ถ่ายคลิปไว้ พาเพลินชะเง้อดูลุงลำเหรอ ฮะ อุ้ยนั่งนานเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> เรื่องกินเนี่ยง่ายได้นั่งดีๆโอ้ยขาชามโขกขา เออเดี๋ยวให้มันกรี๊ดมันกรี๊ดเหลือเกินอ้าว อ้าวนี่ โอ๊ะนิ้วแม่พาเพลินอ่ะ ไปนะ พฤติกรรมเหมือนแพนด้าละค่ะเพราะว่าแม่โอ๋ให้กินผลไม้เพราะว่าแม่โอ๋กินกาแฟขนมปังใช่ไหมมันก็จะมาขอกินเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีอะไรมาให้มันกินไปพร้อมๆกับเราอะค่ะแม่โอ๋ก็เหมือนตัดปัญหาในการ ลูกไม่กวนไงนึกออกปะแต่ก็กวนอยู่ดีแหละเพราะว่ามันไม่มันก็นั่งจ้องอยู่อย่างเงี้ยตลอดไง อะดิใช่ป่ะหอมใช่ไหม หอมก็อดกินน่ะแม่จะส่งไปให้ยายจ๋าที่ลพบุรีเข้าใจเปล่าเนี่ย นี่คุณยายชอบกินมากค่ะ เดี๋ยวเละเดี๋ยวเละเดี๋ยวเละ ส่งไปให้รอบที่แล้วบอกถูกใจ ก็เลยจะส่งไปให้อีก พาเพลินแม่ไม่รู้เหมือนกันแม่ขอไปศึกษาก่อนว่าพาเพลินกินผลไม้ชนิดนี้ได้ไหม โอเคนะแม่แพ็คให้ยายก่อน พาเพลิน พาเพลิน ให้ พาเพลินอีนางพาเพลินกินข้าวบ่ กินข้าวบ่ กินบ่ข้าวอ่ะ กินบ่ อ้าว กินบ่ข้าวอ่ะ งงงงกินข้าวไหมกินข้าวเปล่า กินไหมข้าวอ่ะกินทำไงไปกินข้าวเปล่า ไปเปล่าอ่ะกินข้าว โอเคเอาไป พาไป พาไปเดี๋ยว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 ขอลุกดีๆก่อนขอลุกดีๆอ่ะพาไปพาไป อึบอึบ ไปเอาตุ๊กตามาเอาตุ๊กตามาเออไปกินข้าวกินข้าว อ่ะไปเดินดีๆเดินดีๆ อ่ะไปเลยลูก ไปเลยไปเลย เอาไปเลย